สวัสดีค่ะ คลิปนี้น่ะจะมาซื้อสลากดิจิตอลกันนะคะ ปีนี้มีเงินรางวัลอะไรให้ลุ้นบ้างเนี่ย ดูไปดูมาเลือกไม่ถูกเลยค่ะ สุดท้ายก็เลือกสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะ ดอกเบี้ยต่ำมากนะ แต่ทุกคนก็รู้นะคะว่าข้อดีของการซื้อสลากออมสิน คือเราได้ลุ้นรางวัลทุกงวดในวันที่สิบหกของเดือนนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกรางวัลใหญ่ แต่เงินต้นเรายังอยู่ใช่ไหมคะ สลากออมสินหนึ่งปีเนี่ยเขาเปิดขายแค่สามเดือนนะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนมกราจนถึงวันที่สิบห้ามีนาปีนี้นะคะ แต่สลากออมสินชุดนี้เนี่ยเขาไม่มีดอกเบี้ยให้นะ เงินรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็คือสามล้านบาท แต่ข้อดีของเขาคือเขามีรางวัลพิเศษจูงใจอีกยี่สิบรางวัล รางวัลละหนึ่งล้านบาทนะ รางวัลพิเศษเนี่ยเขาออกเฉพาะสองเดือน คือวันที่สิบหกของเดือนกุมภาสิบรางวัล และวันที่สิบหกของเดือนมีนาคมอีกสิบรางวัลนะคะ รางวัลละหนึ่งล้านบาทนะ ใครอยากจะมาลุ้นรางวัลเนี่ยก็กดซื้อเลยค่ะ วิธีการซื้อก็ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะคะ ให้เราไปที่แอป MyMo ไปเลือกที่สลากดิจิตอลนะคะ เนี่ยหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เลือกที่สลากดิจิตอลนะคะ ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายบวกให้เรามุมขวานะ อ่ะ ตรงนี้นะให้ไปเลือกเลย กดทีเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วล่ะนะ สลากดิจิตอลหนึ่งปีนะ อันนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ ระบบเขาจะปิดซื้อสี่ทุ่มห้าสิบถึงตีสามนะคะ พอเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะให้เราเลือกแล้วนะคะ ว่าเราต้องการซื้อยอดเงินเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ก็ไปเลือกเลยค่ะ ยอดเงินที่จะซื้อสลากออมสินนะคะ และไปหักบัญชีไหนนะ ก็ไปหักที่บัญชีเผือกเรียกนะนะคะ อ่ะ กดเข้าไปเลือกเลยค่ะ หลังจากนั้น อ่ะ ตรวจเช็คดูว่ายอดตามจำนวนที่เราต้องการหรือเปล่านะ แค่นี้แหละนะ เนี่ยนี่คือกดให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่าถ้าเราอยากจะซื้อมากกว่านั้นเนี่ย เราก็แค่ไปกดข้างล่างนะ โอเค ถ้าเรียบร้อยก็แค่เลื่อนตัวนี้ค่ะ ปุ่มสีน้ำเงินตัวนี้ค่ะเนี่ย กดเลื่อนไปเลยค่ะ เนี่ย กดไปที่นึง อ่ะ ปื๊ด อ่ะ โอเค นะ ปล่อย อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะขึ้นหน้าจอว่า ให้เราตรวจเช็คดูนะคะ ว่าเรียบร้อยถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเราก็แค่กดคำว่ายืนยันนะคะ อ่ะ ไปกดเลยนะคะ แค่นี้แหละนะ ก็ไปกดอีกทีหนึ่งเสร็จสิ้นนะคะ อย่าลืมกดเสร็จสิ้นนะคะ ปึ๊ด อ่ะ กดเสร็จก็จบละ แค่นี้เองนะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ หลังจากนั้นเนี่ย เห็นปะ เราก็จะได้แล้วล่ะ มันก็จะไปขึ้นหน้าจอเรานะคะ ว่าเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็แค่รอลุ้นรางวัลในวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อเนี่ย ก็จะมีคำถามว่าเราจะซื้อสลากดิจิตอลได้อย่างไรนะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารออมสิน เปิดใช้แอป ไมโม ให้เรียบร้อยก่อนนะ และเปิดบัญชีเผื่อเรียกไว้ หลังจากนั้นก็กดซื้อสลากออมสินดิจิตอลผ่านมือถือได้เลยนะคะ ทีนี้กลับมาดูรายละเอียดอื่นๆของสลากดิจิตอลหนึ่งปีอีกทีนะคะ คำว่าผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยคืออะไร ก็คือว่าเราต้องซื้อ หนึ่งหมื่น หน่วยค่ะ ก็จะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวทุกงวดนะคะ เท่ากับว่าต้องซื้อขั้นต่ำ สองแสน บาทนะ ส่วนคนที่ซื้อน้อยกว่า สองแสน บาทเนี่ยก็ไปวัดดวงกันเองนะ <laughs> จะไม่รับประกันผลตอบแทนขั้นต่ำนะคะ อ่า พอเราซื้อ หนึ่งหมื่น หน่วยเนี่ย เราก็จะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว ใช่ไหมคะ ที่เราบอกเนี่ย ก็คือก็เท่ากับว่า สี่สิบ บาทต่อเดือนนะ ถ้าคำนวณกลับก็คือ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะคะ ต่อปี อีกข้อนึงที่ต้องรู้ไว้ก่อนซื้อคือต้องฝากให้ครบ สาม เดือนนะคะ ถ้าเราไปถอนก่อนกำหนดเนี่ย เราจะเสียค่าผิดสัญญา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตัวอย่างก็คือถ้าเราซื้อหน่วยละ ยี่สิบ บาทใช่ป่ะ อ่า ถ้าเราไปถอนก่อน สาม เดือนเนี่ย ก็จะคืนให้เราแค่ สิบเก้าจุดห้า นะ เพราะฉะนั้นฝากให้ครบ สาม เดือนขึ้นไป ค่อยถอนจะดีกว่านะ จะไม่โดนหักนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่มีโอกาสลุ้นเงินรางวัลที่เหลือต่อไปนะ โอเคจ้า ขอให้ถูกรางวัลใหญ่กันนะคะ ถ้าหากว่าเดือนหน้าจินนี่ถูกรางวัลใหญ่เนี่ยจะมาอัปเดตให้ฟัง แต่ถ้าเห็นว่าเงียบๆไปเนี่ย ก็เป็นอันรู้กันนะคะว่าได้แค่ สี่สิบ บาท ค่าอาหารหนึ่งมื้อจ้า โอเค เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย